ฮัลโหลค่ะคุณหมอ ว่าไงนะคะคุณแม่ความดันตกโอเคค่ะเดี๋ยวฉันรีบไป กระเป๋าตังค์ที่หายไม่ใช่หาย
หายไปตอนไหนอ่ะ
มันน่าจะตกตอนที่รีบไปหาแม่
อุ้ยกระเป๋าคอลเลคชันใหม่แบบสวยมากเลยนะ
อุ้ยมึงสีชมพูอะกูว่าเหมาะกับมึงมากใส่แล้วคุณเลิศ ว่าแต่เท่าไหร่เนี่ย
แปดพันเก้าเลย
ฮะ
มึง
แปดพันเก้ามึงจะเอาตังค์จากที่ไหนก่อน
กูก็ซื้อได้อะมึงมันแบบมันสวยนะแต่กูอยากได้อ่ะ
เออเมื่อวันก่อนอะกูเห็นหน้ามอใช่ไหมเขารับทำงานพาร์ทไทม์ชั่วโมงหกร้อยกูว่าเหมาะทำเลย
หกร้อยได้หรอมึงแต่กูว่าขี้เกียจตื่นนะมันต้องตื่นเช้ามากเลยนะ
โอ๊ยเรื่องของมึงเถอะเฮ้ยกระเป๋าตังค์ใครหล่นนะมึง
อุ้ยใช่หรอไหน
ไหน อุ้ยมึงเงินเยอะมากเราจะทำไงกันดีอะ
มึงกูว่าจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อกระเป๋า
มึงกูมันไม่ดีอะกูว่าเจ้าของเขาอาจจะเดือดร้อนก็ได้นะ
อุ้ยแต่เจ้าของเขาไม่อยู่นะมึงเขาคงไม่หาหรอกมั้ง
มึงมันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเขาก็ได้
ไม่เจอเลยเจอบ้างไหม
พี่เดินไปแถวไหนมาเราไปดูตรงอื่น
อุ้ยมึงเจ้าของเขาหากระเป๋าตังค์อยู่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมึงรีบไปกันดีกว่า
ไปไหนอะมึง
ฮัลโหลมึงปวดท้องมากเลยอ่ะมึงช่วยพากูไปหาหมอหน่อยได้ไหมแบบไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
โอเคได้มึงกูกำลังไปหานะ มึงไหวไหมเนี่ยแพร
เออปวดท้องมากเลยอ่ะ
เออเออเนี่ยใกล้จะถึงแล้วมึง เฮ้ยมึงนั่นเจ้าของกระเป๋านี่
ใช่หรอมึง
ใช่ใช่ใช่กูอะจำเขาได้ มึงเขาคุยอะไรกันวะ
ลองลองลองไหม
เราจะทำยังไงกันดีเงินที่ได้มาก็หายไปแล้วหมอเพิ่งโทรมาบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดด่วน
ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวพักการเรียนออกมามาช่วยทำงานหาเงินไปช่วยแม่ค่าผ่าตัดเอง
มันจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรพี่แค่เทอมเดียวเอง
นี่เขาพูด
ไม่ใช่เจ้าของเจ้าของกระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะ ใช่ ขอโทษนะคะวันนั้นหนูเป็นคนหยิบไปเองหนูคิดไม่ทันจริงๆค่ะมันสำนึกผิดมากเลยหนูก็เลยเอามาคืนขอโทษจริงๆ
มึงฟังถูกแล้วเพื่อนมึงจำไว้ว่าความซื่อสัตย์อะไม่มีวันทำร้ายมึง